สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคนไทยนะคะ Morning <laughs> Thailand น่าจะประมาณ น่าจะเกือบอีก 9 นาที 8 โมงเช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ พอดีว่ามีเรื่องเตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ พอดีแฟนเนี่ยเป็นสามีคนอเมริกันนะคะ เห็นเขา send message นะคะ แล้วเขาก็ talk about พวกแบบแฮกเกอร์นะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ระบาดมาที่ไทยละ เริ่มเยอะขึ้น แล้วก็ขณะที่ทั่วโลกก็โดนเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือจะเตือนคนไทยนะคะ ถ้ามี message หรือมีข้อความเข้ามานะคะ ปกติมันจะไม่ค่อยมีหรอกค่ะนะคะ ที่เกี่ยวกับมาจากทางแบงก์ในการเปลี่ยนเข้าไปรหัสเปลี่ยนหรือขอเช็คข้อมูลใหม่ หรือ สอบถามอะไรอ่ะ อย่าไปกด ไม่ต้องไปให้ค่า ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ในข้อความนั้น ไม่ต้องสนใจลบทิ้งออกเลยนะคะ เพราะว่ามันกำลังมีคนที่เข้าไปแอบอ้างคุณอยู่ ก็คืออยากให้คุณเอาข้อมูลของคุณเพื่อไปเจาะกับระบบแบงค์นะคะ ที่คุณผูกมัดอยู่ แล้วก็คนที่ชอบซื้อสินค้าผ่าน Facebook ก็ขอให้ระวังนะคะ เพราะว่า Facebook เนี่ย ความปลอดภัยค่อนข้างน้อยนะคะ เหมือนที่บอกว่าจะต้องเปลี่ยนรหัสให้บ่อยขึ้น แล้วก็ ถ้ามีเพื่อนที่แบบร้อยวันพันปีไม่เคยขอยืมเงินเลย อยู่เฉยก็ทักมา หรือ ลักษณะ ไม่เคยมีพฤติกรรมลักษณะเกี่ยวกับเงินนะคะ ห้ามโอนนะคะ ห้ามโอนให้โทรหาเพื่อนคนนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ โทรถามเลยว่าใช่ตัวตนไหม ใช่แกไหม ใช่คุณไหม อะไรอย่างนี้นะคะ จะได้ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าพวกเนี้ยมันแอบอ้าง แล้วก็เวลาเลขที่บัญชีเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ใช่บัญชีอื่นนะคะ อย่าหลงเชื่อนะคะ อย่าหลงเชื่อ ตอนนี้มี รู้สึกจะมีคนไทยหลายท่านที่โดนตกเป็นหลอกมันเป็นช่วงเทศกาลหรือเปล่าไม่รู้ช่วงนี้ ไม่รู้เป็นอะไร เจอแต่มิจฉาชีพ <laughs> ช่วงนี้ แฟนก็เลยบอกว่าถ้างั้นอยู่อ่ะลอง บอกคนไทยดูนะคะ หรือถ้ามันมีข้อความลักษณะเป็นมีคล้ายๆเว็บหรือเป็น BIT อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เรากดอย่าไปกดนะคะ ไม่ต้องไปกด ลบทิ้งเลยค่ะ ลบทิ้งเลยนะคะ แล้วคุณจะปลอดภัย ไม่มีใครแฮ็กข้อมูลคุณ และ Facebook ก็พยายามเปลี่ยน password บ่อยๆนะคะ ให้จำนะคะ แล้วก็ อย่าให้ข้อมูลใคร เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประชาชนนะคะ ID หรือวันเดือนปีเกิดก็ห้ามนะคะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงหนึ่งทั้งเสียภาษีด้วย มันก็จะมีพวกแก๊งการคืนภาษีนู่นนี่นั่น อ้างว่าเราค้างภาษีอะไรทำไม ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ไม่ต้องไปกังวล ไอ้ที่ทางโทรศัพท์เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ถ้าสรรพากรเดี๋ยวเขาจะมีหนังสือมาให้เราอยู่แล้วนะคะ เขาไม่มาส่งทางมือถือเราหรือมาถามอะไรเราแบบนี้นะคะ ก็ขอให้คนไทยระวังตัวนะคะ <laughs> ช่วงนี้ ไม่รู้เจอมิจฉาชีพเยอะมากทุกรูปแบบเลย <chuckles> เดี๋ยวกลับไปเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทำบุญเยอะๆแล้วค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ